ครับวันนี้พี่โอมขึ้นมาสกาดนี่นะครับ เป็นร้านค้าร้านร้านใหม่มากแล้วก็เป็นโอ้เป็น เป็นแม่ค้าแล้วแม่ค้าก็สวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่สองคนนี่สุดๆเลยนะครับเนาะจะมีทุกอย่างเลยนี่ ขายทุกอย่างเลย เอามอเตอร์ไซค์นี่ก็บ่ได้ขายก่ะ ป้าดเดี๋ยวดู ร้านโอ้ยอเจ้าแอนโฮมสเตย์ นะครับอเจ้า แอนโฮมสเตย์ นะโอ้โหสุดยอดมากเลยบรรยากาศนี่ แล้วก็ตรงข้ามอยู่โรงเรียนด้วยนี่ตรงข้ามโรงเรียนนี่เนอะ นะร้านจะอยู่ตรงข้ามโรงเรียน โรงเรียนอ่าสกาดพัฒนา จะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนนะฮะ นะพี่โอมฝากไว้ถ้าคนไหนถ้ามาเที่ยวแถวนี้ นะฮะแวะซื้ออุดหนุนได้นะครับ ของกินของใช้เป็นไข่เป็นมาม่าก็มีทุกอย่าง <laughs> นะฮะ คนขายชวนหน่อยดิ <laughs> ขอบคุณครับ